ฮอนด้าคลิกก็สามารถใส่บาร์ได้เหมือนกันนะครับฮอนด้าคลิกนะครับรูกระจกมันอยู่แคบมากต้องใช้บาร์รุ่นนี้เท่านั้นนะครับตัวนี้เป็นบาร์เสริมสำหรับรถเรือนไมล์สูงนะฮะสังเกตดีๆนะครับ ฮอนด้าคลิก นะเนี่ย ฮอนด้าคลิก รูกระจกมันจะอยู่แคบกว่าบาร์ยาวเนี่ยใส่บาร์ยาวอย่างเดียวไม่ได้ต้องเอาบาร์สั้นยึดด้วยนะครับเพื่อที่จะยึดก้านกระจกแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ ใช่
นี่ นะฮะ ใส่แล้วก็จะได้แบบนี้เลยอันนี้เป็นชุดเซ็ตของอะไรพี่
เซ็ตบาร์เรือนไมล์สูงครับผม
เซ็ตบาร์เรือนไมล์สูงนะครับนี่
ใช่ คือปกติอะถ้าคลิกอะดูแล้วแฮนด์อะเรือนไมล์ไม่ได้สูงหรอกแต่ปัญหาคือรูกระจกสองข้างเนี่ยแคบกว่าตัวบาร์ยาวไงใช่แล้วก็เลยต้องมีตัวบาร์สั้นเพื่อให้ตัวรูที่จะยึดน็อตมันกลางออกไปเพื่อที่ยึดได้ใช่
ครับผม ครับผม นี่นะครับอันนี้ชัดเจนเลยนะครับนี่นะฮะผมโอเคนะครับ ฮอนด้าคลิก นะครับ150 160นะครับ125ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับใครสนใจครับแต่การด้านล่างซ้ายมือกดสั่งซื้อได้เลยแล้วครับสินค้าร้านเรานะรับประกัน1ปีเต็มด้วยนะครับดูร้านนี้ครับ Motowolf mall รับประกันสินค้า1ปีเต็มนะครับขอบคุณครับ
ไม่ใส่เลยไหมพี่